สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรา
สวัสดีครับ
จะไปฉีดวัคซีนกันนะคะ อันนี้เข็ม2นะคะ <laughs> ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้น กำลังจะไปนะคะ ออกเดินทางแล้วค่ะ รอดูนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ จะเป็นไข้ไหม เห็นเขาบอกว่า ถ้าฉีดเข็ม2นะคะ จะเป็นไข้นะคะ อันนี้เตรียมตัวพร้อมเลยค่ะ เตรียมดื่มน้ำ เตรียมนอนพักผ่อนให้เต็มที่นะคะ เมื่อคืนนี้ก็นอนเร็วนะคะ วันนี้ก็นอนตื่นเช้ามาก็นอนอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้กำลังจะเดินทางไปแล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ
Oh, hier
For people work doctor
Huh?
ค่ะเพื่อนๆถึงที่ฉีดวัคซีนแล้วนะคะ เรามาฉีดที่วัดป่าแสงอรุณค่ะ ตอนนี้กำลังเดินเข้าไปในที่ที่ฉีดวัคซีนนะคะ ค่ะ ก็ได้เวลาฉีดแล้วนะคะ ตอนนี้เข็มที่2นะคะ บอกคุณหมอไว้อยู่นะคะว่ากลัวมากนะคะ กลัวว่า ปกติกลัวเข็มอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ถ้าฉีดแล้วหลังฉีดจะเป็นอะไรไหมเนี่ยค่ะ ก็เลยบอกคุณหมอว่ากลัวมาก ค่ะเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้ง2เข็มค่ะ ตอนนี้นั่งรอเวลาประมาณ 30 นาทีนะคะ เพื่อเช็คดูอาการอีกรอบค่ะ เมื่อครบ 20 นาทีหรือ 30 นาทีแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะเรียกให้ไปเช็คความดันอีกรอบนะคะ ค่ะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ